สวัสดีครับอาจจะ
สวัสดีครับ
FLEX training studio นะครับ แล้วก็น้อง
จ่าเทรนเนอร์ยาซีนครับ
อ่าแล้วก็
เทรนเนอร์แพรค่ะ
อ่าเราสามคนเนี่ยอยู่ที่บีฟิตเนสนะครับ ทั้งสองคนนี้ก็เป็นเอ่อเป็นนักกีฬาทั้งคู่นะฮะแล้วก็เอ่อก็อันนี้แข่งแข่งเหมือนกัน
อ่าใช่ครับใช่
อ่าแล้วก็น้องแพรก็แข่งงาน ไอ เอฟ บี บี รุ่นอะไร
ใช่ค่ะบิกินี่โมเดลค่ะ
อ่า ก็เป็นเด็กทีม FLEX เหมือนกันนะฮะอ่าทีนี้ วันนี้เรามาในหัวข้อเวย์โปรตีนแล้วกันมาแบบว่าสบายๆนั่งคุยเล่นๆ อืมมันมีคนเข้ามาถามมาเยอะมากเลยว่าเฮ้ยพี่อาเวย์โปรตีนเนี่ยเราควรกินเท่าไหร่อะไรยังไงมันคืออะไรนู่นนี่นั่นอยากอยากลดหุ่นทำยังไงอะไรยังไงดี เออเรามาคุยเรื่องนี้กันนะครับดังนั้นคลิปนี้ก็จะออกเบาๆหน่อยเบาๆหน่อยแต่ก็ได้ได้สาระเนื้อหาความรู้นะฮะเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของเวย์โปรตีนกับผู้หญิงด้วยแล้วก็ถ้าผู้หญิงออกกำลังกายเนี่ยแล้วจำเป็นต้องกินไหมอะไรไหมนะ
อืม
ทีนี้เราเอา เบื้องต้นก่อนเลยเนาะ เวย์โปรตีนคืออะไร
อ่าเวย์โปรตีนอ่าเอาง่ายๆเลยภาษาบ้านๆครับก็คือ
อ่า
หางนมงัวที่สกัดออกมานั่นเองแล้วก็แบ่งเป็นชนิดต่างๆนะครับซึ่งอ่าการแบ่งเป็นชนิดต่างๆเนี่ยก็เพื่อความอ่าสะดวกสบายแล้วก็ให้ประสิทธิภาพสูงสุดของแก่ผู้ดื่มนั่นเอง
ทีนี้จริงๆมันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว เวเวแบบดูดซึมช้านะเขาเรียกว่าเคซีนนะครับอ่าเคซีนนี่ก็จะ
อ่า
เอ่อมักจะถูกเอามากินตอนช่วงก่อนนอนเพราะว่ามันจะค่อยๆปล่อย
อ่า
อ่าแล้วก็การดูดซึมก็จะช้าหน่อยฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเหมาะกับช่วงนั้นนะครับอ่าทีเนี้ยมันก็จบไปละก็จะมีอีกเวนึงนะครับก็เกี่ยวกับตัว เวที่เป็นผลิตภัณฑ์จากพืชอ่า เวที่เป็นผลิตภัณฑ์จากพืชเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทำมาจากถั่วถูกป่ะอ่าทีเนี้ยก็เดี๋ยวจะให้น้องแพรช่วยตอบนะครับ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เออเอางั้นแหละ <laughs> เออก็เอาอย่างนั้นแหละอ่ะก็
อ่า
เวที่ เป็นผลิตภัณฑ์จากพืชเนี่ย คิดว่าเหมาะกับใครแล้วก็ไอตัวเอสโตรเจนอะไรพวกเนี้ยที่เขาบอกว่ากินเวที่เป็นพวก soy whey อะไรเงี้ย
อ่านมถั่วเหลืองกินแล้วเป็นอ่าหัวนมสาวอะไรผู้ชายเออผู้หญิง
อ่า ใช่ แบบค่าเอสโตรเจนสูงเฮ้ยมันเป็นจริงอย่างนั้นไหมอ่าน้องแพรลองตอบหน่อย
อ่า
มันไม่น่ามีผลขนาดนั้นมั้งคะ
มาใกล้ๆ
อ่าอ่าลองเลย
อ่ะสำหรับสำหรับแพรนะโปรตีนก็คือโปรตีนนะคะแต่ว่าถ้าพูดถึงเอสโตรเจนที่อยู่ในโปรตีนพืชอะมันไม่น่าส่งผลทำให้เกิดฮอร์โมนอะไรมากขนาดนั้นนะคะนอกจากว่าเขามีปัญหาอยู่แล้ว
ครับอ่าถ้าตามอ่าที่เขาพูดกันอ่ะเอาง่ายๆมันจะมี paper อยู่แหละ paper นั้นอ่ะคือมันทดลองในในเขาเรียกว่าเป็น scope เล็กๆแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ในปริมาณที่คนต้องทานจริงๆอ่ะเอาง่ายๆต้องทานเป็น
เยอะมาก
ตันเป็นแบบเยอะมากๆเพื่อให้อ่าค่านั้นอ่ะมันสูงแต่ว่าแล้วที่สำคัญครับการทานแบบนั้นอ่ะมันเอาจริงๆมันไม่ได้สะสมมันการเป็นอ่าไกโนหรือว่าเป็นหัวนมสาวอ่ะมันไม่ได้เป็นการสะสมจากการดื่มนมพวกประเภทนมถั่วเหลืองแล้วสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าจริงๆฮอร์โมนอ่าเอสโตรเจนของผู้หญิงนะครับถ้าจะมีมากในผู้ชายอะ
เออ
ซินรู้สึกว่าน่าจะเกี่ยวกับพวกไขมันซะมากกว่า ถ้าไขมันเยอะเนาะโอกาสตรงเนี้ยมันจะสูงมากขึ้น
อืม
ตรงนี้ก็ไม่ไม่ต้องเป็นกังวลครับ แต่ว่าอ่าอันเนี้ยมีคำอ่าคำถามทางบ้านมาว่า อ่าผู้หญิงกินเวย์แล้วจะมีผลกับประจำเดือนไหมอ่าตรงเนี้ยอ่าพี่แพรมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้าง
อืม อ่าโปรตีนเวย์ก็คือโปรตีนนะคะก็คือสารอาหารมันไม่ได้ส่งผลต่อขนาดนั้นเรื่องฮอร์โมนต่างๆมันน่ามันเป็นเรื่องของระบบของภายใน
อืม อืม
มากกว่ามากกว่านะโปรตีนก็คือสารอาหารอะ
โปรตีนก็คืออ่าเอาง่ายๆให้เห็นภาพมันเหมือนกับ อ่าหางวัวเนาะที่ซินที่ซินเกินไปหรือว่าให้เห็นภาพอีกชัดๆก็คืออกไก่นั่นแหละเอ่อโปร่ตีนกับอกไก่
เออใช มันก็คือโปรตีนใช่
อกไก่ก็ให้โปรตีน <laughs> เออแค่นั้นแหละครับ
งั้นกินอกไก่ก็
เออใช่อ่าหรือว่าเป็นนมนมถั่วเหลืองนมถั่วเหลืองก็ให้โปรตีนแต่ว่าสิ่งที่ได้จากนมถั่วเหลืองมาก็คือคาร์โบไฮเดรตนั่นเอง
ใช่ไหม อื
อ่าแค่นั้นแหละ
ม ใช่
ครับ
ก็คือผู้หญิงก็กินได้ปกติ
อ่าใช่แล้วก็
อืมไม่ได้แตกต่างเลย
มีคำถามหนึ่งอ่าถ้าผู้หญิง อ่ากินเวย์โปรตีนแล้วจะกล้ามใหญ่เท่าผู้ชายปะ
โอ้โห
<laughs> แบบกล้ามแบบโอ้โหย
รู้ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไม่ต้องเล่นเวทแล้วค่ะกินแต่โปรตีนอย่างเดียว
อ่า โอเค
<laughs> เราจะยกหนักไปเพื่ออะไรใช่ไหม
โอเค โอเคครับผมแล้วก็มีคำถามอะไรอีกเออของทางบ้านมีมีอะไรอีก
อืม
ก็เดี๋ยวอาจจะเสริมเพิ่มเติมนะครับ จริง ๆ แล้วไอ้เรื่อง ไม่ว่าจะผู้หญิงจะผู้ชายอ่ะกินเวย์แล้วกล้ามใหญ่ จริง ๆ มันก็ it's not a key อ่ะมันมัน key จริง ๆ มันคือเรื่องของพลังงาน อ่าฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากให้กล้ามใหญ่ แต่ว่าเราไปกินแต่เวย์โปรตีน การที่เราจะสร้างกล้ามเนื้อให้ได้เนี่ย มันอาจจะต้องฝึกให้หนัก แต่ว่าถ้าเรากินแต่เวย์โปรตีนเยอะๆเนี่ยซึ่งมันไม่ใช่แหล่งพลังงานหลัก เราก็อาจจะไม่มีแรง พอเราไม่มีแรงเนี่ยเราฝึกให้หนักถามว่าเราจะสามารถสร้าง tension หรือสร้างความเครียดมากระทำต่อกล้ามเนื้อได้เยอะไหม ก็ไม่อาจก็อาจจะหมดแรงซะก่อนอ่ะฉะนั้นเนี่ยการเพิ่มกล้ามเนื้อไม่ใช่การเพิ่มเวย์โปรตีน แต่เป็นการเพิ่มแคลอรี่ต่างหากอ่าฉะนั้น ถ้าเรามีแคลอรี่ที่สูงขึ้นอ่าแล้วเป็น good calorie หน่อยนะ <laughs> อ่าเป็นแคลอรี่ที่สูงขึ้น มันทำให้เรามีเรี่ยวแรงให้ฝึกหนัก จากนั้นเนี่ยเวย์โปรตีนมันถึงจะมีบทบาทตรงนี้ อ่าฉะนั้นหลายคนอย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่า อยากมีกล้ามเนื้อต้องกินเวย์โปรตีนอาจจะไม่ใช่ มันเป็นแค่
ไม่ใช่ทั้งหมด
อ่าอ่าใช่ มันอาจจะมันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมด มันเป็นแค่ factor หนึ่งแต่ว่าไม่ใช่ factor หลักอ่า
อ่าเพราะว่าเอาจริงๆอ่าเวย์โปรตีนนะครับเขาออกแบบมาให้เพื่อความสะดวกสบายเนาะก็คือเราไปไหนเรา ยุ่งยุ่งเดินทางเราเช็คเช็คดื่มจบแต่ว่าถ้าสมมุติเราพกอาหารไปบางครั้งอ่ะหรือว่าพกข้าวกล่องไปอ่ะ มันอาจจะทำให้เราไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เดินทางไกล อ่ากับข้าวเสียอีกอย่างเงี้ยเป็นต้น
ใช่ใช่บางทีก็แวะเข้าเซเว่นก็ซื้อกินได้เลย
อ่า ใช่ใช่ใช่
อ่า จริงๆที่เราพูดถึงเนี่ยไม่ได้ไม่ได้อ้างเอ่อไม่ได้พยายามอิงถึงแบรนด์ไหนเป็นพิเศษแต่ว่าเรามองในเรื่องของเวย์โปรตีนในทุกรูปแบบ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเอ่อพวกเราอะมองมองเวย์โปรตีนในลักษณะที่เป็นอำนวยความสะดวก
อืม ใช่ครับใช่
อ่ามากกว่าการที่จะมากินแทนมื้ออาหารแต่ถามว่าเฮ้ยถ้ากินแทนมื้ออาหารนะได้ไหมเออได้ไหม
อืม
ถ้าสมมติว่า
เอาถือไปสิ
มันอะ ถ้าสมมติว่าเราสะดวกอะ
<laughs> อ่า
เออก็ได้
เออ
ก็ได้มันก็คือโปรตีนที่เราต้องการในแต่ละวันใช่
ครับก็คือถ้าถ้า คนที่ดูคลิปนี้อยู่อะรวยอะ
อร่วยใช่
ก็กินกินเลยแต่ว่าก็อย่าลืมว่ามันอาจจะไม่ค่อยอยู่ท้องเท่าไหร่
<laughs> ใช่
แต่ว่าสิ่งที่ได้มาชินรับประกันว่าอ่าคุณจะได้สารอาหารที่มีเติมแต่งมากกว่าอกไก่จืดๆเพราะว่าเดี๋ยวเนี้ยเวย์โปรตีนมันใส่อะไรเข้าไปอีกเพื่อให้มันมีมูลค่ามากขึ้นครับมันมีมูลค่ามากกว่าอกไก่ที่ขายอยู่แต่ว่าก็อย่าลืมว่าการอยู่ท้องหรือว่าการทำให้มันอิ่มอ่ะมันก็อาจจะน้อยลงถ้าคน diet อ่ะบางครั้งอาจจะโหยได้อ่า
ใช่
ใช่นี่ครับมีอะไรอีกไหมเอ่ย
แล้วก็ตลาดแดง
คำถามจากทางบ้าน
มีเพิ่มให้อีกอ่าพี่ชอบเพิ่มพี่ชอบเพิ่ม
อ่าครับ อ่าได้
อ่า บางบางคนอ่ะเฮ้ยทำไมเรากินเวย์แล้วโหยอ่าเพราะว่าถ้าเป็นเวย์ปกติเนี่ยเวย์ปกติที่ที่เป็นผลิตภัณฑ์จากนมเนี่ย
อ่า
หรือว่าเป็นเวย์ที่เอ่อไม่มีคาร์โบไฮเดรตอ่ะมันก็จะ ไม่ได้อยู่ท้องหรอก
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นเวย์พวกที่เป็น soy whey หรือเวย์โปรตีนที่มาจากพืชเนี่ยส่วนใหญ่อ่ะมันจะมันจะมี
กากใยอ่าใช
ใยอาหารมีกากใย
่
มีคาร์โบไฮเดรตในนั้น
อ่า
อ่าบางคนอ่ะกินแล้วก็อิ่มฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งบอกว่าเฮ้ยฉันกินแล้วฉันอิ่มทำไมไอ้นี่พูดผิดไม่ใช่นะมันมีหลายตัวนะครับ
อืม มันมีหลายชนิดครับมันมีหลายชนิด
อ่ามันมีหลายชนิดอ่าฉะนั้นก็แยกตามคุณลักษณะของมัน
ใช่ อืม
อ่าบางอันเนี่ยที่มีคาร์โบไฮเดรตเยอะขึ้นมาหน่อยเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าเฮ้ยอันเนี้ยไม่ดีเพราะเราซื้อเวย์โปรตีนเราจะต้องได้เวย์โปรตีนอย่างเดียวแต่
ใช่
ถ้ามองในแง่ของเราเอามาทดแทนมื้ออาหารบางวันที่แบบเราประชุมอย่างเงี้ยเราจะหยิบ shake มาเปล่าๆโดยที่ไม่มีคาร์โบไฮเดรตเลยเราก็จะรู้สึกสุดท้ายก็โหยอยู่ดี
อ่า
อ่าฉะนั้นไม่มีอะไรที่แย่ที่สุดแต่ว่ามีอะไรที่เหมาะกับเรามากกว่า
ใช่
อ่า
อ่าอย่างอย่างที่พี่อาพูดไปก็อ่ามันจะมีเวตัวหนึ่งเขาเรียกว่า
ประมาณนี้
mass gainer ใช่ไหม mass gainer จะมีคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมครับแล้วก็จะมีโปรตีนด้วยอันนั้นอ่ะอ่าถ้าดูตามหลักโภชนาการหรือว่าดูด้านหลังผลิตภัณฑ์อ่ะจะมีคาร์โบไฮเดรตเยอะพอสมควรอาจจะมีเยอะมากกว่าโปรตีนด้วยซ้ำอันนั้นอ่ะคืออาจจะเป็นประเภทที่สามารถกินแทนอ่า อาหารหลักได้แต่ว่าก็มีบางชนิดที่ต้องดูกันอีกทีนึงครับเพราะว่าแต่ ผลิตภัณฑ์อ่ะ คือต้องบอกตรงๆเลยแล้วแต่ผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมา โภชนาการด้านหลังอ่ะจะไม่เหมือนกันเลยบางครั้งอ่ะอ่ามียี่ห้อบางตัวแทนอาหารแทนข้าวได้ สองถึงสาม จานเลยต่อหนึ่งเสิร์ฟนะแต่ว่าโปรตีนของเขาอ่ะอาจจะน้อยกว่านมในเซเว่นก็ได้เอ่ออันนี้ก็ต้องดูเป็นเป็นเคส by เคสไปเอ่ออันนี้ครับ
อ่าใช่ มันมันเป็นตัวตอบคำถามได้นะไอ้อย่างเมื่อกี้
อืม
มันเป็นตัวตอบคำถามว่าพี่คะทำไมหนูกินเวย์โปรตีนแล้วหนูอ้วน
อ่า
เออเพราะอะไรบางทีแม่งไปหยิบตัวตัว mass gainer ไปหยิบตัวตัวตัวเพิ่มน้ำหนักอ่ะ
ใช่เพิ่มกล้ามเนื้ออ่าเพิ่มเพิ่มแรงเพิ่มอ่า
เพิ่มน้ำหนักนะไม่ใช่เพิ่มกล้ามเนื้อนะเพิ่มน้ำหนักเลยอ่ะอ่าห่ยิบผิดอ่ะก็โอ้โหพังเลยนะ
อ่าใช อืมอืม
อ้วนเลยเออ
อืมครับ
เพราะว่า serving หนึ่งเนี่ยเกือบพันแคลอรี่เลยนะ
อืมใช่
เออ กินกินแค่ไม่กี่วันน้ำหนักขึ้นเลยนะ
อืมอ่าแล้วก็อีกคำถามหนึ่งครับเป็นคำถามของอ่าผู้หญิงแล้วกัน
เออ อ่า
ถ้าในกรณีอยากลดน้ำหนักอะครับพี่แพรแต่ว่ากินโปรตีนแทนข้าวได้ไหมสำหรับผู้หญิงนะเพราะว่าอ่าก็ต้องบอกว่าในโซเชียลนะจะมีแบบกินโปรตีนเพื่อลดน้ำหนักวงเล็บเลยกินโปรตีนเพื่อลดน้ำหนักกินโปรตีนเพื่อแทนมื้ออาหารอันเนี้ยพี่แพรคิดว่ายังไงบ้าง
เหมือนเขาให้ความสำคัญผิดกับการลดน้ำหนัก
อืม
มากมากๆเลยเนาะถ้าเกิดว่าจะเอากินโปรตีนแล้วก็ลดน้ำหนักถามว่าทำได้นะเพราะว่าโปรตีนหนึ่งเสิร์ฟอะมันแค่เฉลี่ยก็ประมาณสามสิบกรัมกี่แคลเองคูณสี่เข้าไปแล้วแคลมันต่ำใช่แล้วแคลมันต่ำแล้วกินโปรตีนอย่างเดียวแล้วลดน้ำหนักได้ใช่เพราะแคลมันต่ำค่ะ
อ่า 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 อืม
เพราะแคลมันต่ำมากบางครั้ง
กินกินแทนมื้ออาหารยัง่ไงยังไงคุณใช่ยังไงคุณก็ผอมเพราะว่าแคลอรี่มันน้อยมากครับแต่ว่าก็อย่าลืมว่าอ่ามันอาจจะทำให้สารอาหารคุณไม่ครบถ้วนก็ได้
ใช ยังไงก็ลดใช่ ใช่
แรงที่คุณยก weight training อ่ะคุณอาจจะไม่มีเลยก็ได้
แล้วก็
อ่า
จะโยโย่ด้วยหลังจากที่คุณลดน้ำหนักลงไปถึงจุดหนึ่งแล้วอะยังไงคุณก็จะต้องแบบกลับมากินอาหารปกตินั่นแหละ
อ่า อ่า อืมโอเค
โยเลย เตรียมตัวโยได้เลย
อ่าแล้วก็อ่ามีคำถามทางบ้านครับพี่อาอ่าอย่างที่พี่อาบอกไปมันมีเวย์ชนิดหนึ่งครับเขาเรียกว่าเวย์กินก่อนนอน
อืม
ครีเอทีนใช่ไหมเอ้ยอะไรนะคีอะไรนะเวย์แล้วอ่าเคซีนเคซีนอ่ะอ่ามีคำถามจากทางบ้านบอกว่าถ้าเรากินโปรตีนนั้นนะครับ
เคซีนเคซีน อ่า อืม
มันจะทำให้ดูดซึมช้า
อืม
แล้วก็อ่าซ่อมแซมซ่อมแซมตอนเราหลับใช่ไหมครับ
อืมฮึ
แต่ว่ามันจะกระตุ้นอินซูลินไหมเออกระตุ้นอินซูลินแล้วก็ยับยั้ง
อ่า
growth hormone ไหมอันนี้เอาอธิบายแบบง่ายๆเลยเพราะว่าถ้าตามปกติคนเด็กๆเด็กๆไปซื้อเงี้ยแล้ว
อืม
ถ้า growth hormone จะทำให้สูงเนาะอ่าเอาง่ายๆแต่ว่าถ้าเรากินเวย์ชนิดนี้ไปอ่ะมันจะยับยั้งทำให้เตี้ยไหม
อืมอืม โอเค
คนเป็นเด็กน้อยแบบเล่นยก weight เสร็จมีความเชื่อเตี้ยไหมหนักไปใหญ่โตเลย
อ่า อ่า โอเค โอ้ต้องตอบเพียงเรื่องก่อนเนาะอ่า
<chuckles>
ถ้าถ้าในเด็กเนี่ย
อืม
ในเด็กเนี่ยยังไงก็ต้องการพลังงาน
อ่าครับ
อ่าฉะนั้นเราเลยมักจะมองเห็นว่าผู้ใหญ่ชอบให้เด็กกินนมเพราะว่าจะได้ตัวสูงจะได้เติบโตไวแต่ความเป็นจริงแล้วอ่ะนมเนี่ยเมื่อผู้ใหญ่กินเนี่ยนะอ้วนเลยอ้วนไวมากอ้วนง่ายมากเพราะว่านมมีพลังงานที่ค่อนข้างสูง
อืม อ่า ครับ อืม อืม
โปรตีนก็มีจริงแต่ว่าโปรตีนสัดส่วนของโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตไล่เลี่ยกันหมดเลยคือสูงทั้งหมดเลย
ครับครับ
อ่าฉะนั้นจึงเหมาะกับเด็กๆอ่าฉะนั้นถ้ามองว่า ถ้ามองว่าการการกินอะไรพวกเนี้ย น้อยลงหมายถึงว่ากินอาหารน้อยลงแน่นอนยังไงเด็กก็ไม่สูง
อ่าครับ
อ่าเรามองเรื่องของสารอาหารที่ได้รับก่อน
ครับ
อ่าทีนี้พอเด็กเนี่ยจะมากินเวย์โปรตีนตอนช่วงดึก
อ่าอ่า
อ่า แล้วจะทำให้ growth hormone ไม่หลั่งอันนี้เราเราเรา เราได้ปัจจัยเรื่องของสารอาหารไปแล้ว
ครับ
อ่าปัจจัยเรื่องของ growth hormone นะครับโอเค growth hormone เนี่ย มันจะเยอะอยู่แล้วตอนเด็ก
อืมใช่
อ่า แล้วก็ อาจจะต้องอธิบาย pathway นิดนึงอาจจะฟังแล้วรู้สึกยาว pathway ของ growth hormone อ่ะ ทำไมนักวิชาการถึงบอกว่าให้เข้านอนให้ไว
อ่าครับ
เข้านอนตอนสี่ทุ่มจบมื้อให้ไว growth hormone จะได้หลั่ง แต่ว่าเขาไม่ได้บอกนะว่าทำไมมันถึงหลั่ง จริงๆอ่ะมันจะสตาร์ทอ่ะ ที่เซลล์กระเพาะอาหาร
อืม
ว่าเฮ้ย ไอตรงกระเพาะอาหารเนี่ยหรือว่าที่ลำไส้ของเราเนี่ยมีอาหารอยู่ไหม อ่าจากนั้นเนี่ยมันก็จะส่งสัญญาณกลับไปที่สมองให้หลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่ง
ครับ
มันชื่อว่าฮอร์โมนเกรลินหรือฮอร์โมนหิว
อืม
เมื่อฮอร์โมนเกรลินถูกกระตุ้นขึ้นปุ๊บมันก็จะไปกระตุ้นส่วนของฮอร์โมน ส่วนของ growth hormone ขึ้นตามมาอีกทีหนึ่งเพื่อให้
ครับ
เพื่อให้รับรู้ว่าเฮ้ยมันจะต้องมีการสังเคราะห์เกิดขึ้น
อืม
อ่าฉะนั้นเนี่ยมันเลยเป็นที่มาที่ว่าทำไมนักวิชาการถึงให้กินให้จบไวเพื่อที่จะให้มีการย่อยดูดซึมสารอาหารให้หมด
อ่าแล้วก็มีการหลั่งอ่า
อ่าแล้วเวลาเราเข้านอนเนี่ย growth hormone จะได้เข้ามาไวขึ้นเพราะว่าเราหลับไวขึ้น
ครับ อ่า
อ่าประมาณนั้นฉะนั้น ถ้ามองในแง่ของอันนี้คือ pathway ของของ growth hormone อ่า ซึ่งถ้าเรามองว่าถ้ากิน แล้ว growth hormone ไม่หลั่ง แต่อินซูลินหลั่งนะ
อ่า
อินซูลินหลั่งนะอ่าหลายคนจะกลัวเรื่องอินซูลินหลั่งถูกป่ะแต่อินซูลินหลั่งอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
มันก็ทำให้ผอมได้เหมือนกัน
อืม
อ่าเพราะว่าอินซูลินทำหน้าที่กวาดสารอาหารเข้าเซลล์
ครับ
อ่าซึ่งถ้าเป็นคนที่ออกกำลังกายต้องใช้คำว่าคนที่ออกกำลังกายก่อน อ่าถ้าคนที่ออกกำลังกายเนี่ยก็จะมีมวลกล้ามเนื้อใช่ไหมจากนั้นเนี่ยสารอาหารเนี่ยอ่าเวลาเรากินอะไรเข้าไปอินซูลินถูก shoot ขึ้น
อ่า
อ่าอินซูลินจะกวาดสารอาหารเข้าเซลล์กล้ามเนื้อ
ครับ
อ่าฉะนั้นเนี่ย มันก็จะทำให้กล้ามเนื้อพัฒนา และ เมื่อการกวาดสารอาหารเกิดขึ้นเนี่ยระดับสารอาหารหรือว่าพลังงานที่อยู่ในเลือดเนี่ยมันจะน้อยลง เมื่อมันน้อยลงเนี่ยแน่นอนไขมันถูกใช้ไหม
อ่าใช่
ไขมันถูกใช้
อืม
อ่าฉะนั้นเนี่ยต่อให้ growth hormone หยุดการทำงานในระหว่างที่เรากินอินซูลินหลั่ง แต่มันก็ทำให้ไขมันถูกใช้เช่นเดียวกัน
ครับ
หลายคนที่กลัวอินซูลินส่วนใหญ่นั่นเพราะว่า เขา ออกกำลังกายต่ำหรือไม่ค่อยออกกำลังกาย
อืม
เลยไปอาศัยการ งดรับสารอาหารแทน ซึ่งอาจจะไม่ใช่ way ที่ถูกต้องและระยะยาวเท่าไหร่
อืม
อ่าฉะนั้นการกินอะไรพวกเนี้ย กินไปเถอะ
อ่าครับ
กินไปเถอะเพราะมันบูรณาการร่างกาย สุดท้ายแล้วอ่ะเมื่อกล้ามเนื้อเราสูงขึ้นเอ้ยเมื่อกล้ามเนื้อเยอะขึ้น การใช้พลังงานของเรามากขึ้น สุขภาพเราก็ดีขึ้น การลดไขมันก็ดีขึ้น ทุกอย่างดีขึ้นหมดเลย
อืม
อ่า
โอเคครับก็อ่าอันนี้ก็ มีอีกคำถามหนึ่งเป็นคำถามที่อ่า basic basic เลยก็คิดว่า น่าจะทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วแต่ว่ายังไม่มั่นใจเนาะก็คืออ่า golden golden time เป็นเวลาช่วง นาทีทองของการพัฒนากล้ามเนื้อหรือว่าการซ่อมแซมกล้ามเนื้อก็คือเรายก weight เสร็จใช่ไหมครับแล้วเราก็ต้องเติมโปรตีนทันทีเลย ถ้าเราไม่ได้เติมเลยเดี๋ยวกล้ามมันจะหายอันนี้น่าจะเคยกันได้ยินกันอยู่เนาะอ่าอันนี้พี่อาคิดว่ายังไงบ้างครับว่าเฮ้ยถ้าเราแบบต้องหาโปรตีนกินแล้วอะถ้าไม่ได้โปรตีนกินปุ๊บกล้ามหายเลยไม่ได้ไม่ต้องกินคาร์โบไฮเดรตนะ
อ่า อ่า
ขอโปรตีนเท่านั้นเพราะว่าถ้าเราไม่ได้โปรตีนเลยกล้ามหายแน่นอนกล้ามมันเรียกร้องในสามสิบนาทีเท่านั้นนะครับถ้าเลยสามสิบเอ็ดนาทีปุ๊บ
อ่า อ่า
สลายกล้ามไม่ขึ้นเลยอันนี้คือเป็นเหตุผลที่คนกล้ามไม่ใหญ่
อ่า อ่าเดี๋ยวตอบให้แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถามแพ้ก่อน
อ่าอ่า
มึงเชื่อไหมเนี่ย
มันเป็นคำถามที่ยากมากๆครับ
คิดวิเคราะห์แยกแยะค่ะ
โอเค อ่า น้องแพรบอกว่าคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ
อ่า
หรือ อ่า ดังนั้นโอเคทีนี้จะตอบให้อ่า มันเป็นเรื่องจริงเว้ย ที่ Golden Time อ่ะ มันมันมีอยู่จริง
อ่าครับ
อ่าแต่แต่อ่าแต่ ต้องบอกกันว่า pathway ในการใช้โปรตีนของเราเนี่ย มันไม่ได้เริ่มต้นมาแต่ที่เรากินแล้วถึงเอาไปใช้ จริงๆแล้วอ่ะเราใช้อ่ะของเก่าทั้งนั้นเลย เราใช้ของเก่าทั้งนั้นเลย
อืม
อ่ะเวลาเรากินกินอาหารเข้าไปอ่ามันจะถูกแปลงค่าแตกตัวโมเลกุลอย่างโปรตีนก็ต้องแตกตัวมาเป็นกรดอะมิโนก่อน
อ่า
อ่าทีเนี้ย แล้วมันอยู่ไหน มันก็จะถูกพักอยู่ในเลือดของเราเนี่ยแหละทีนี้ เวลาที่เรากินเข้าไปแตกตัวแล้วก็ถูก พักอยู่ในเลือดถูกไหมเพราะนั้นเวลา ร่างกายใช้อ่ะมันจะใช้ไง มันก็จะ หัวใจเนี่ยบีบอัดเลือด มันก็จะไป เข้าหาเซลล์ที่มันหมายถึงเลือดนะนะ มันก็ผ่านเส้นเลือดฝอยเข้าไปหาจุดที่มันแบบว่ามี damage แล้วก็ไปพัฒนาฟื้นฟู
ครับ
อ่าฉะนั้นสิ่งที่เราใช้ไปเนี่ยของเก่าทั้งนั้นเลย
อ่า
เวลาเรากินเข้าไปเราก็มีการเติมกลับฉะนั้นน่ะมันคือการ cycling
อืม
วนเก่าวนอ่าวนวนวนเข้าไป อ่ะหลายคนฟังอาจจะแบบอ้าวไหนมึงบอกว่าเฮ้ยเป็นเรื่องจริงสามสิบนาที golden time ใช่ แต่สิ่งที่ร่างกายต้องการ ไม่ใช่โปรตีน
อืม
ร่างกายมองเรื่องปัจจัยทางพลังงานเป็นสิ่งสำคัญ
ใช่
ฉะนั้นร่างกายไม่ได้ต้องการโปรตีน ร่างกายมองปัจจัยทางพลังงานเป็นสิ่งสำคัญเท่ากับว่าร่างกายเขาต้องการสารอาหารเข้ามาเพื่อที่จะเอาไปเป็นพลังงาน หลักและพลังงานสำรอง
อ่า
อ่า ต่อไหม
ไม่ไม่
อ่าก็เอาภาษาบ้านๆเลยซินสรุปให้ภายในหนึ่งนาทีก็คือเหมือนกับเรามีถังสำรอง
<laughs>
เอาไว้ใช่ไหมครับถังสำรองเอาไว้แล้วเราก็เติมกลับแล้วก็ร่างกายเอาไปใช้
อืม
จริงๆต้องบอกว่าเราไม่ได้เป็นกระเพาะเดียว เราดื่มเวย์โปรตีนไปปุ๊บมันไหลเข้าไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อมันเป็นไปไม่ได้มันจะต้องอยู่ในร่างกายของเราก่อนเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับก็คือมันเป็นไปไม่ได้ที่
ใช่
ในสามสิบนาทีนั้นอ่ะแล้วสามสิบนาทีอ่ะกล้ามเนื้อมันหาย ยังไงก็ไม่หายครับเพราะว่า คน เอาง่ายๆร่างกายเราอ่ะต้องการชีวิตรอดไม่ได้ต้องการมีกล้ามเนื้อที่สวยงามหรืออะไรเขาต้องใช้ในส่วนของไขมันเขาต้องใช้อะไรที่มันพอที่จะประทังชีวิตไปได้ก่อนจริงๆในส่วนของกล้ามเนื้อครับถ้าเรายังใช้อยู่เรายังออกแรงอยู่ ร่างกายมันจะพยายามรักษาในส่วนที่ใช้งานไว้ในส่วนที่ไม่ใช้งานมันก็จะเอาไปใช้ก่อน
อืม
เนาะพี่อามีอะไรเสริมไหมครับผม
ก็เท่ากับว่าไอ้โปรตีนที่เรากินไปแล้วออกกำลังกายอ่ะ มันจะเอาไปใช้เป็นพลังงาน
อืม
ก็เท่ากับว่าเรากิน carb หรือคาร์โบไฮเดรตราคาแพง
อ่าอ่าก็มีตังค์ก็ได้ครับ
อ่าอ่าอ่ามีตังก็ได้ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่เออแต่ว่ากินขนมปังโง่ๆเซเว่นห้าบาทสิบบาทหรือว่าเราเรากินพวกน้ำเฮลบอยก่อนก็น่าจะ
<laughs> อ่าใช่ อืม
work กว่าแล้วค่อยกินเวย์โปรตีน
อ่า ใช่
อ่าเพราะว่ามันจะได้เอาไป หล่อเลี้ยงในเลือด
อ่า
เอาไปเติมในกล้ามเนื้อก่อนเก็บเป็นพลังงานสำรองก่อนจากนั้นโปรตีนถึงจะเอาไปบูรณาการ
ใช่ อ่าครับ
อ่า ก็น่าจะคลายข้อสงสัยเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อย
โอเคครับผม
อืม ฉะนั้นออกกำลังกายเสร็จไม่ต้องรีบกินเวย์
อ่าไปครับอ่าครับ
อ่ามา
แล้วแต่ละในละในแต่ละมื้ออะค่ะสามารถรับโปรตีนได้มากสุดกี่กรัมคะ
อ้าวตอบดิ
ไม่เอาพี่ตอบ
เอาแล้วทำไมไม่ตอบ <laughs> อ่าโอเค ร่างกายสามารถรับได้เกินสามสิบกรัมเกินร้อยกรัม จะกินได้มากแค่ไหนก็ได้ แต่ keyword ของมันก็คือว่าจำได้ไหมเรื่องของเอ่อแท้ง เอ่อหรือ amino pool ก็คือว่าพื้นที่ในการกักเก็บฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติในกลุ่มคนที่กินเวย์โปรตีนบ่อยๆบ่อยๆทีๆบ่อยๆทีๆแทนมื้ออาหาร แล้วตัดพลังงานหลักไม่ค่อยยอมออกกำลังกาย พวกเนี้ย damage ในกล้ามเนื้อจะต่ำพอ damage ในกล้ามเนื้อต่ำเนี่ยโปรตีนเนี่ย ก็เข้ามาบูรณาการได้น้อยหรือหรือไม่บูรณาการ
อืม
ทำให้ค่าโปรตีนที่อยู่ในเลือดของเราอ่ะ มันเต็ม พอพื้นที่มันเต็มถามว่าเอาใส่เข้ามาได้ใช้ไหม
อ่า
ก็ไม่ได้ใช้ก็ล้นออก
ครับ
ฉะนั้นพอล้นออกเกิดอะไรขึ้น ล้นออกก็กลายเป็นฉี่ <laughs> ราคาแพง
อืม
ค่าไตมันก็จะสูงนั้นในกลุ่มคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายกินเวย์โปรตีนแทนมื้ออาหารอันนี้ค่าไตจะสูงอันนี้ก็ควรเลี่ยง อ่าฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้อง คืออะไรให้ความสำคัญของเวย์โปรตีนน้อยลงไปอีกหน่อยหนึ่ง
อืม
เออเฮ้ยคำถามเมื่อกี้อะไรนะ
ก็คือเอาอ่าเขาบอกว่าอ่าเอาง่ายๆดูดกินเท่าไหร่ถึงพอดีอ่า
ไอ้เหี้ยลืม อ๋ออ๋อโอเคโอเค ลืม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 
แบบบางคนกินแบบเป็นจานเป็นมื้อใหญ่ๆ
อ่า
กิน ยี่สิบสกู๊ปเลยอย่างเงี้ยครับเขาจะดูดได้หมดไหมอ่า
ดูดหมดดูดหมด
อ่า
แต่ว่าก็ย้อนกลับไปก็คือเรื่องของ keyword คือพื้นที่อ่ะในเรื่องของเรามีพอไหม
keyword คือ อ่า ใช
ฉะนั้นถ้าคนที่กล้ามเนื้อเยอะอ่าแบบน้องยาซีอย่างเงี้ย
่
อ่าถ้าอัดเยอะๆแบบสร้าง damage ให้ร่างกายเยอะๆนั่นเท่ากับว่าร่างกายก็ต้องการโปรตีนไปบูรณาการเยอะขึ้น
ครับ
การกินเนื้อสัตว์เป็นกิโลเขาก็อาจจะทำได้แต่ถ้าคนอื่นเฮ้ยกล้ามยังกล้ามเนื้อยังไม่มีแรงฝึกน้อย
อ่า
เราไปโหลดโปรตีนนั่นแหละอย่างที่บอกคือค่าไตก็อาจจะสูงโปรตีนก็จะล้นกลายเป็นฉี่ราคาแพงเปลืองเงินเปล่าๆก็ประมาณนี้นะครับ
ใช่ อ่า
แล้วก็มีสาวๆแบบเข้าใจผิดเรื่องกับการลดน้ำหนักว่าอัดโปรตีนอย่างเดียวโปรตีนอย่างเดียวครับตำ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 อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเวลามาออกกำลังกายก็ไม่มีแรง
อืม
เออแล้วก็แบบวนลูปไม่ไม่ผอมสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมอันนี้ก็ซินในความคิดเห็นซินโปรตีนก็คือพลังงานชนิดหนึ่งครับที่จะให้อ่าเป็นสี่แคลเนาะหนึ่ง
อืม
อืมหนึ่งกรัมเท่ากับสี่แคล
กรัมเท่ากับสี่แคล อ่าต่อต่อให้คุณจะกินโปรตีนแทนคาร์โบไฮเดรตยังไงมันก็คือพลังงานครับพลังงานก็คือพลังงาน
อืม
ต่อให้คุณจะคิดว่าอ่ากินโปรตีนแล้วผอมกินแทนข้าวเลยแต่ปริมาณที่คุณกินเท่ากับอ่าข้าวหรือว่าเท่ากับคาร์โบไฮเดรตมันก็เท่ากับคุณได้รับพลังงานเท่ากัน ร่างกายมันสามารถปรับตัวเพื่อใช้โปรตีนได้นั่นเองแต่ว่าก็อย่างที่พี่อาบอกแล้วครับ
ต้องสักระยะหนึ่งปะเพราะว่าช่วงแรกๆอะ
อ่า ใช่ใช่มันก็ต้องสักระยะหนึ่งที่จะปรับไปเป็นอ่าแต่ว่ายังไงครับร่างกายมันก็ปรับได้อยู่แล้ว
ใช่ต้องใช้เวลา
ที่เอ่อหมายถึงไอ้พวกที่ร่างกายใช้ไขมันเป็นเป็นพลังงานพวกคีโตซิสอะไรเงี้ยเหรอ
อืม อ่าใช้ใช้ทั้งไขมันทั้งใช้ทั้งโปรตีนเลย
อ่า อ๋อโอเค
อ่า
ก็ส่วนใหญ่มันมักจะเป็นพวกโภชนาการ carb ต่ำอะเนาะ
อ่าใช่
อ่าพอ carb ต่ำปุ๊บอะแบบร่างกายมันก็ต้องไป
ร่างกายมันก็เริ่มปรับอ่า
หาแหล่งอื่นอะเออมันต้องตามหา
เพื่อความอยู่รอดใช่ครับ
เออมันก็จะไปคัดเอาเอาอะมิโนในกล้ามเนื้อบ้างเอา
อืม
อะมิโนในเลือดมาใช้บ้างหรือว่า เอาไขมันมาใช้บ้างฉะนั้นเนี่ย carb ต่ำน่ะนานๆน่ะไม่ work
อ่าครับ
เนาะ อ่า
โอเค
ยังไงก็ต้องกิน คาร์โบไฮเดรตด้วย
ครับอืมจะได้
อืม
มีแรง
ใช่จะได้มีแรงไว้ออกกำลังกาย
อ่า เพราะว่าคาร์โบไฮเดรตมันก็เหมือนกับอ่าเป็นพลังงานที่เอาไว้ออกแรงนั่นเองเป็น เหมือนเรากินเพื่อให้มันทำงานตรงหน้าที่ของมันอ่า
ใช่ ฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวคาร์โบไฮเดรตนะครับ การกินคาร์โบไฮเดรตไม่ทำให้เราอ้วนนะฮะ เรากินเพื่อให้เราใช้พลังงานนะครับ แต่ว่าการที่เรากินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ ไม่มีคุณภาพ มันมักจะพลังงานสูงไง
อืม
เรามักจะเกินจากจุดนั้น แต่ว่าถ้าเรากินอาหารที่เป็นคุณภาพจริงๆอ่ะ กินยากมากเลยนะที่จะพลังงานเกิน อ่า เนาะใช่ไหม นั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยก็น่าจะคลายข้อสงสัยเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ
อ่า
ก็ขอบคุณน้องยาซีนแล้วก็น้องแพรนะครับสำหรับการที่มาให้คำตอบเพื่อนๆในคลิปนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวอาจจะ พาน้องๆมานั่งนั่งพูดนั่งคุยอีกนะครับ เป็นแบบว่าเป็นคอนเทนต์เบาๆบ้างนะครับ เผื่อว่าจะเครียดกับคอนเทนต์ของพี่อา <laughs> เออโอเค ก็เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย